ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับร้านชุดขับขี่บิ๊กไบค์มือสองเชียงใหม่นะครับ วันนี้มี touring ตัวหนึ่งเข้ามาใหม่ สวยมากสเปคดีนะ จะเอามาให้เพื่อนๆชมกันนะครับ เดี๋ยวมารีวิวให้เพื่อนๆชมกันแล้วกันเนาะ นี่ตัวนี้ ของ B-Fast นะครับของ B-Fast ตัวนี้นะบอกเลยว่าสำหรับสายบู๊เนาะ สำหรับสายบู๊เลย ตัวนี้ตัวเดียวฟังก์ชันครบมากนะครับของ B-Fast นะนี่ทรงเต็มตัวเป็นไซส์ L นะ เป็นไซส์ L อก 48 นะครับ อก 48 ยาว 28 ก็คือตรงนี้อก 48 ยาวจากหัวไหล่ถึงชายเสื้อ 28 นิ้วนะ เป็นไซส์ L ตัวนี้ นะ ถ้าเทียบเป็นไซส์ L ไทยนะครับ หรือว่าคนอกสัก 40 42 กำลังดีนะฮะ 40 42 กำลังดี ตัวนี้ ที่ผมเกริ่นไปเบื้องต้นนะครับเพื่อนๆว่ามันตัวเดียวครบจบก็คือเขาให้ ตัว liner มา 2 ชิ้นนะ เขาให้ liner มา 2 ชิ้นนะครับเดี๋ยวขอ ใส่ให้เพื่อนๆชมดูก่อนละกันเนาะ ดู shape ดูทรงเขาก่อนละกัน แล้วเดี๋ยวเรามาดู option ที่หลังนะฮะ คือตัวนี้ option ครบเต็มนะนี่ วันนี้ผมเนี่ยไซส์ M นะผมอก 36 นะผมก็จะใส่แค่ 42 44 ตัวนี้เป็น 48 นะครับ นี่ นะ ผ้าภายนอกเขาเป็นไนล่อนนะ เป็นไนล่อนแล้วมาด้วยซับกันน้ำนะครับผม ปลายแขนนะฮะปลายแขน เปิดแล้วก็ เปิดด้วยกระดุมแล้วก็จะมีซิปเพื่อเปิดขยายใส่ถุงมือนะฮะ เปิดขยายใส่ถุงมือแล้วเราก็ จะปิด ไปนะฮะตัวนี้เป็นกระดุมนะครับมีปรับได้2ระดับนะครับปรับความแน่นได้2ระดับ นะ การ์ดข้อศอกนี่ นะ การ์ดหัวไหล่ การ์ดหลังมีมาให้ครบนะของฟังก์ชันการ์ดนะครับแล้ว ปรับรัดนี่นะถ้ากลัวไม่กระชับตรงนี้เป็นปรับรัดนะครับปรับรัดมี2จุดนะครับ มี2จุดเลย นะครับ ปรับรัดการ์ดเข้าไปนะครับตัวนี้ก็จะได้ตึงรัดเต็มที่นะฮะ นี่ตรงนี้เป็นช่องรับลมนะเป็น Air Vent นะครับ มากับซิปกันโคลนนะตัวนี้มีซิปกันโคลนมาให้ด้วยถ้าเราเปิดแล้วขี่ลุยๆฝุ่นมันจะได้ไม่เข้าไปในร่องนี้นะหรือโคลนจะได้ไม่เข้าไปในร่องนี้เพราะมันเป็นพลาสติกเคลือบอยู่บนหัวซิปอีกทีหนึ่งนะครับเวลาเราขี่ลุยๆเลอะๆมันจะ รูดปิดมันจะได้ไม่ติดนะเนี่ย ด้านหลังมีกระเป๋าให้1ใบ ด้านหลังมีกระเป๋าให้1ใบนะพร้อมช่องระบายอากาศนี่คู่นะซิปกันโคลนด้วย อยู่แล้วนะครับ เป็นฟังก์ชันพื้นฐาน คราวนี้ ที่ผมเกริ่นไว้ก่อนว่ามันกันน้ำนะครับ แล้วก็มีช่องรับลมระบายอากาศดี แล้วก็มีกันหนาวมาให้อีกหนึ่งตัวนะครับ ฟังก์ชันอยู่ในตัวเดียวกันเลย เดี๋ยวมาดูตัวรับลมนะ นี่ก็จะมีตรงหัวไหล่เนาะคู่หนึ่งแล้วก็ตัวนี้นะ สามารถที่จะเปิดรับลมได้เต็มเลยนะครับผม เปิดรับลมได้เต็มแล้วก็ ถ้าลมมันจะตีเนาะก็ ล็อกมันด้วยกระดุมนี่ติดแป๊กไปนะฮะติดแป๊กไป นี่ตัวนี้ก็จะรับลมได้เต็มที่ เอวปรับรัดได้นะฮะ ชายนะครับ ชายเขาขยายสะโพกได้นะ ขยายสะโพกได้นะครับ สะโพกตรงนี้มันขยายได้นะฮะ กระเป๋า หน้า กันน้ำ ตัวนี้ให้กระเป๋าหน้ามากันน้ำเลยนะนี่ตรงนี้ เก็บเอกสารสะดวกนะครับ ปกติไอช่องเก็บเอกสารพวกพาสปอร์ตเวลาถ้าต้องเดินทางต่างประเทศนะครับ มันจะอยู่ด้านใน เราต้องเปิดเสื้อออกตัวนี้อยู่ด้านหน้ามาเลย ให้กันน้ำมาเลยนี่ฮะ ให้ผ้ากันน้ำมาเลย เนาะเพราะฉะนั้นเอาเอกสารเดินทาง พาสปอร์ตใส่นี้ได้เลยนะครับลุยฝนตกก็ไม่เป็นไรการันตี 100% ตัวนี้ น้ำไม่เข้าสำหรับเอกสารนะครับ เสื้อภายนอกอาจจะเปียกแต่ในตัวเราจะไม่เปียกนะครับผมในตัวเราจะไม่เปียกสำหรับคนไซส์ L เนาะคราวนี้มาดูด้านใน ผมเกริ่นนำไว้ก่อนนะ ตัวนี้เอาไว้เก็บพวก liner ที่ให้มาเนาะเวลาเราเดินทางเราไม่ต้องไปรื้อปี๊บไม่ต้องไปรื้อกระเป๋าละนะเพราะเราเก็บไว้ในนี้เลยนะครับ เก็บไว้ในนี้เลย เขาให้อะไรมาบ้างนี้ ให้ตัวที่หนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็น liner สำหรับกันหนาวนะครับ liner สำหรับกันหนาว ถ้าเพื่อนๆไม่ใช้ถอดเก็บนะครับ ยังไม่ใช้ถอดเก็บ อาจจะใช้ตอนกลางคืนนะครับ ตัวนี้ถอดเก็บนะครับ ตัวนี้เป็นกันน้ำ เป็นซับกันน้ำนะครับ กันน้ำถ้าเพื่อนๆไม่ใช้นะครับ ตอนกลางวันมันร้อนอยู่ ยังไม่หนาวนะคือต้องยอมรับว่าบ้านเราอ่ะ 2-3 อากาศนะครับบางทีก็3 อากาศเลย เพราะฉะนั้นมันเลยต้องติดไปกลางคืนก็หนาว หรือว่าตอนเช้าหนาวเนี่ยเจอหมอก พวกนี้ต้องใส่ แต่พอ พอ บางทีลุยๆไปก็ต้องเจอฝนก็อาจจะต้องมีบ้างนะครับผมแต่ผ้าพวกนี้แห้งเร็วไม่ต้องห่วงครับคืองานเขาดีไซน์มาเพื่อ ประเภทนี้โดยเฉพาะนะครับแห้งเร็วเนาะเพราะว่าผ้าเขาเป็น โพลีจิสติกเนาะเป็นตระกูลของพลาสติกนะครับมันจะไม่ได้อุ้มน้ำนานเหมือนกับพวกผ้าคัตตอนะครับแต่ข้อเสียเขาก็คือเขา ไม่ทนความร้อนนะไม่ค่อยทนความร้อนนี่ก็จะเป็นซับกันน้ำนะครับเพื่อนๆใส่ไว้ที่นี่เลย นะด้านหลังกระเป๋าด้านหลังกระเป๋าพวกนี้ก็เก็บ ของสำคัญสำคัญได้นะถ้าไม่ใส่พวกนี้นะเพราะว่านี่เขาให้ซิปกันโคลนมานะครับ เปิดเข้าไปด้านใน เป็นงานกันน้ำทั้งหมดนะของชุดนี้เป็นงานกันน้ำทั้งใบนะครับแล้วก็ซิปให้กันโคลนมา แล้วก็ปิดทับอีกทีหนึ่ง ชุดนี้พับเก็บชุดตัวนี้ พับเก็บ ในนี้ได้นะครับเพราะพวกนี้เป็นลักษณะคล้ายๆผ้าขนเป็ดของ Uniqlo เขา มันจะ ทน ความเย็นได้ดีนะครับแต่ผ้ามันไม่หนานะครับ สองชิ้นนี้พับใส่นี้แล้วเราขับลุยนะครับ ถ้าต้องใช้เอาออกมาใช้ก็สะดวกนะครับเนี่ย ตัวนี้ได้หมดเลยนะครับผม ชุดนี้ก็จะเป็นการ์ดนะฮะ ผ้าตัวนี้มันไม่กันน้ำเพราะว่ามองเห็น background หลังเลยไหมเพื่อนๆเนี่ยมันเอาไว้ระบายอากาศโดยเฉพาะเลยแต่ถ้าตัวที่ผมบอกว่าตัวที่ไม่มีฟิล์มกันน้ำกันหนาวมาเขาจะเอาใส่ไว้ด้านในระหว่างผ้าเนี้ยกับผ้านอกนะครับ การระบายอากาศจะไม่ค่อยดีเท่ากับตัวนี้นะแต่ข้อดีข้อเสียมันก็มีแตกต่างกันอย่างเงี้ย น้ำถ้าใส่แค่นี้น้ำผ่านมาได้เลยนะครับน้ำผ่านได้ประมาณ 70% นะครับ 70% แต่ว่ามันจะต้องใช้ตัวกันน้ำนั้นช่วยมันถึงจะ กันได้ร้อยเนาะเพราะฉะนั้นเรา มี3ชิ้นนี้ ผมบอกเลยว่าลุยได้ทุกที่นะครับลุยได้ทุกที่ ตัวนี้ราคาเป็นยังไงนะ ราคาพิเศษเลยนะครับตัวนี้ 2,900 บาทฟรีส่งเลยนะครับผม 2,900 บาทฟรีส่งสเปคดีๆอย่างนี้หาไม่ได้แล้วนะครับผม เก็บปลายทาง 3,000 บาทถ้วนนะครับผมใครสนใจ รีบเลยมีมาตัวเดียวนะครับของ BFAST นะครับตัวนี้ โอเคเดี๋ยวถ้ามีมาสเปคดีๆเทพๆเดี๋ยวผมเอามารีวิวให้เพื่อนๆชมใหม่นะครับผมโอเคสำหรับตัวนี้ขอ จบรีวิวเท่านี้ก่อนนะครับผมยังไงฝากกดไลค์กดแชร์หรือกดติดตามเพจไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมหามาใหม่ๆมาให้เพื่อนๆอีกนะครับผมโอเคสวัสดีครับ